เชื่อมโยงตลาดของกลุ่มนี้ทำอะไรบ้างครับ
ครับผมนายรถวิบูลย์กุลนะครับ
โอเค
ประธานแปลงใหญ่ข้าวหมู่ 4 ตำบลนาประแซงอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ โครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่เชื่อมโยงตลาดนะครับ ครับโครงการตอนนี้นะครับถือว่า ดีนะครับ ได้ดีเพราะว่าพี่น้องเกษตรกรของกลุ่มผมเองนะครับได้ประโยชน์ในการที่ มีเงินสนับสนุนจากรัฐบาล
มีอะไรบ้าง
ของผมก็จะมีซื้อรถเกี่ยวนะครับ รุ่น108แรงนะครับ1คันแล้วก็รถไถ40แรงม้า2คันเครื่องอัดฟาง1เครื่อง พร้อมเทรลเลอร์ลากสำหรับรถเกี่ยว อีก1เครื่องนะครับ ครับตอนนี้ก็เริ่มเกี่ยวแล้วนะครับเริ่มเกี่ยวมาได้ตอนนี้ก็อยู่ที่35รายนะครับตอนนี้35 รายเริ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวไร่ละเท่าไหร่
ไร่ละ100ไร่ละ500 บาทนะครับไร่ละ500 บาท
อันนี้คือราคาสมาชิกใช่ไหมครับ
ราคาสมาชิก
ราคาสมาชิกครับผมที่ตกลงตามที่มติที่ประชุมนะครับ ก็ไร่ละ500 บาท ถ้าเป็นไถกบตอฟางครับตอช้างข้าวนี่นะครับก็ไร่ละ200 บาท ไถพร้อมปั่นทั้งไถทั้งปั่นทางกลุ่มสมาชิกของกลุ่มก็ตกลงกันตามท้องตลาดทั่วไปก็จะ500 บาทนะครับตามกลุ่มสมาชิกของกลุ่มก็เอา400 บาท นะครับของผมก็เป็นทั้งไถทั้งปั่นนะครับที่ตอนระหว่างข้าวนะครับ
ครับ
ไร่ละ400 บาทถ้าไถกบตอช้างข้าวธรรมดาก็200 บาท นะครับ
แล้ว ข้าวกลุ่มทำยังไงเชื่อมโยงตลาด กับยังไงกับทางการขาย
ของกลุ่มนี้ก็จะมีเชื่อมโยงตลาดกับทางโรงสีนะครับผม เชื่อมโยงตลาดกับทางโรงสีว่าให้สมาชิกเราไปขายที่โรงสี นะครับรวมกลุ่มกันไปขายที่โรงสีครับ